สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นุกก็จะมาทำตัววัดขนาดลูกโป่งโดยใช้กล่องกระดาษค่ะ ปกติแล้วนะคะ เวลาเราจะทำลูกโป่งอย่างเช่นตัวเสาตัวนี้นะคะเขาก็จะเป่าลูกโป่งให้มีขนาดเท่ากันนะคะ โดยการที่ใช้ตัววัดสเกลของลูกโป่งนะคะ ตัวนั้นจะราคาเป็นหลักพันนะคะ ประมาณ สองพัน กว่าๆค่ะ ทีนี้เราไม่ต้องเปลืองตังขนาดนั้นนะคะ เราก็จะใช้ของที่มีในบ้านเนี่ยค่ะ ของเหลือใช้นะคะ มาทำกล่องวัดขนาดลูกโป่งค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ในการทำกันเลยนะคะ กล่องตัวนี้เป็นกล่องอะไรก็ได้ เราก็เออเอามานะคะ เอามาทำที่วัดขนาดค่ะ ต่อมาเราจะใช้กระดาษค่ะ เป็นกระดาษสีไว้ห่อทับกล่องอีกทีหนึ่งค่ะ ให้สวยงามค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ต่อมาค่ะ มีกรรไกร ปากกาเมจิก ไม้บรรทัด คัตเตอร์ สกอตเทปค่ะ แล้วก็จะมีวงเวียนนะคะ เอาไว้วัดขนาด เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เมื่อเราได้กล่องมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการติดสกอตเทปเขาไว้นะคะ ไม่ให้เขาเคลื่อนเมื่อเราติดสกอตเทปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำกระดาษค่ะสีนะคะ มาวัด แล้วก็ตัดนะคะ ให้ได้รูปทรงนะคะ นุกก็ทำการวัดมาบ้างแล้วนะคะ เราก็จะใช้สกอตเทปนะคะ ปิด ใช้สีอะไรก็ได้ต่อมาเราจะเก็บด้านข้าง เมื่อเราติดสกอตเทปเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะตัดกล่องนะคะ ให้เป็นขนาดที่ใช้ในการวัดลูกโป่งค่ะ วงแรกนี้เราจะใช้ขนาดอยู่ประมาณเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ เก้า นิ้ว โดยใช้วงเวียนนะคะ วัดกับไม้บรรทัดค่ะ ครึ่งหนึ่งของ เก้า นิ้วก็คือ สี่จุดห้า นะคะ ได้ตามนี้นะคะ เราก็ใช้ ตัวด้านแหลมค่ะ จิ้มลงไปตรงกลางนะคะ แล้ววาดค่ะ ใช้วงเวียนวาดนะคะ เมื่อวาดได้แล้วค่ะ ก็ใช้คัตเตอร์ตัดนะคะ ตามรอย นี้นุกตัดไว้แล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ ช่องแรกก็ช่องแรก เก้า นิ้วค่ะ ช่องต่อมานะคะ เราสามารถที่จะทำตามขนาดของกล่องได้เลยค่ะ ตัวนี้นุกจะทำอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะคะ เจ็ด นิ้ว สาม นิ้ว หก นิ้ว สี่ นิ้ว วิธีการก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะให้ได้ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ เราก็จะมาวัดไม้บรรทัดอยู่ที่ สามจุดห้า สามจุดห้า นะคะ หนึ่ง สอง สาม สามจุดห้า แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จิ้มตัวปลายแหลมไปแล้วก็วงเหมือนเดิมนะคะ ด้านนี้ค่ะก็ เจ็ดจุดห้า นิ้ว สามจุดห้า ห้า นิ้วนะคะ ด้านนี้ก็จะ แปด นิ้ว สี่ นิ้ว สองจุดห้า ด้านนี้ แปดจุดห้า นิ้ว เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้วค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นะคะ แล้วก็ หกจุดห้า ค่ะ เรามาทดลองใช้ตัววัดขนาดลูกโป่งกันนะคะ จะสูบลูกโป่งนะคะ วิธีการใช้ ตรงนี้ เจ็ดจุดห้า นะคะ เราจะใส่และปล่อยลมออกนะคะ นะคะ และมัดลูกโป่งเราก็จะได้ขนาดลูกโป่งนะคะ ที่มีขนาดที่เท่ากันทุกๆลูกทำให้งานของเรานะคะ สวยงาม ถ้าใครที่กำลังที่จะทำซุ้มลูกโป่งนะคะ ก็สามารถที่จะทำกล่องวัดขนาดนะคะ ตามนุกได้เลยค่ะ เราจะได้งานที่มีคุณภาพนะคะแล้วมีขนาดเท่ากันแล้วก็สวยงามค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการทำลูกโป่งนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ